สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องวันนี้นะคะ มากับ funforfun นะคะ SOS kid นะ ตรงนี้เขียนว่า Love and Thinking นะคะ แต่เราจะไม่สปอยที่หน้าปกคลิปนะ ว่าเราซื้อตัวอะไรมานะคะ เป็นสองกล่องใหญ่ๆเลยนะ เพื่อนๆจะได้ลุ้นไปกับเราพร้อมๆกันนะคะ อยากจะบอกว่าคลิปนี้นี่ทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูช่องเรานะ แต่ยังไม่เคยกด subscribe นะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ใครทราบไหมเอ่ยว่าเป็นตัวอะไร อ๋อก็มีแถม เหมือนพวงกุญแจกับแมกเนตหรืออะไรสักอย่าง ขอดูความเรียบร้อยของรอบกล่องก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะชื่อว่า mindmanipulation นะคะ หรือว่าตัวที่เป็นเรื่องของการจัดการจิตใจนะ อ่า นี่ชื่อตัวเขาเขียนไว้ตรงตรงนี้นะคะ mindmanipulation และข้างกล่องเขาเขียนว่า doing good or evil is just a matter of your choice นะคะ การทำความดีหรือความชั่วอยู่ที่คุณเลือกเอง เหมือนเป็นความหมายที่สื่อกับตัวฟิกเกอร์ตัวนี้เลยนะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ด้านในเขาจะอะไร เป็นการ์ดนะคะ แล้วก็มีเหมือนใบใบ cer นะ เป็น Limited Edition นะคะ ตัวที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้าทับห้าร้อย นะ อืม เดี๋ยวไปซื้อ <laughs> เพื่อนๆห้ามซื้อนะ เดี๋ยวเลขเคลื่อน โปรเทคมาอย่างแน่นหนาเลยนะคะ มาดูด้านความชั่วร้ายกันก่อนนะคะ มีเขียนคำว่าเทียนะ เทียในที่นี้ไม่แน่ใจว่า แต่ดูจากรูปน่าจะหมายถึงการฉีกนะ ไม่น่าหมายถึงน้ำตานะคะ แล้วก็มีรูปคำว่าฮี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 อย่างเงี้ยเหรอ มีรูปไฟเหมือนเป็นคนตกมาในไฟไหม เหมือนเป็นรูปฉีกหรือฉีกหัวใจหรือเปล่าคะ เพราะที่หัวใจมีรูปหัวใจเหลือครึ่งเดียว ที่หน้าผากมีอีกครึ่งหนึ่ง มีคำว่ารีไซเคิลนะคะ มีม้วนกระดาษเสียบไว้ที่อกนะ แล้วก็มีคำว่าเทรดนะคะ อีกคำหนึ่งมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะ มีสูตรด้วยนะ E เท่ากับ เอ็ม ซี square นะคะ แล้วก็มีลูกศรอย่างกับหาง แล้วก็เหมือนเป็นดาวอย่างกับดาวซาตานนะคะ มันเหมือนแปลความหมายอะไรได้เยอะมากเลยอะจนแปลไม่ถูกนะคะ <laughs> ส่วนอีกด้านก็จะเป็นด้านของด้านที่ดีนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว ตัวน่าจะหมายถึงสื่อถึงตัวคนจริงๆอะที่โดนชักใยด้วยด้วยจิตใจหรือเปล่า โดยตัวเด็กอันนี้นะคะ โดนปิดตาแล้วก็ที่ไม้ก็เป็นรูปเงินดอลลาร์ด้วยนะ แล้วก็เหมือนเป็นหนังสือพิมพ์อะไรสักอย่าง โดนปิดตานะคะ แล้วด้านหลังก็มีไขลานด้วยนะ เหมือนทั้งโดนไขลานทั้งชักใย มีตุ้มหูด้วย ตามเราเข้าใจน่าจะหมายถึงตัวนี้หมายถึงตัวตัวที่เป็นตัวคนเป็นเป็นเป็นกายหยาบอะส่วนไอ้ตัวที่เป็นความดีความชั่วน่าจะเป็นหมายถึงจิตใจที่ควบคุมกายนะคะ อันนี้ก็เป็นฐานนะ แล้วที่ฐานก็มี number ตรงกับใบ cer นะคะ คงเหมือนอย่างที่ข้างกล่องเขาว่านะ คือเราเลือกว่าจะทำดีหรือว่าไม่ไม่ดีได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เขาคงอาจจะสื่อมาว่าจิตใจเราอ่ะก็คือเป็นตัวชักนำก็คือชักใยตัวตัวตนของเรานะคะ แล้วก็ที่ให้มาในเซตนะคะ จะมีพวงกุญแจนะ กับอีกอันนึงนะคะ เป็นพินนะคะกล่องที่สองนี้นะคะ จะตัวใหญ่กว่ากล่องเมื่อกี้นะ เรามาแกะด้วยกันเลยค่ะตัวนี้จะชื่อว่า financialmeltdown นะคะ เหมือนการล่มสลายทางการเงินนะคะ Warning we are all in the same storm เหมือนประมาณว่าพวกเราทุกคนนี่อยู่ในพายุเดียวกัน ก็น่าจะหมายถึงว่าอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แบบนี้นะ เปิดมาก็จะเจอการ์ดกับใบเซอร์เหมือนกล่องเมื่อกี้นะ ใบที่เป็นการ์ดนี่ art เขาสวยมากเลยนะ ดูสิ โอ้ ได้เบอร์ แปดสิบห้า จาก สี่ร้อยเก้าสิบหก เออ แปลกทำไมถึงไม่ ห้าร้อย ตัวเหมือน เหมือนตัวเมื่อกี้เนาะ ขาดอีกแค่ สี่ ตัวเอง art ลายกล่องก็สวยนะคะ กล่องนี้นะคะ โคตรหนักเลยนะ อันนี้ถ้าแบบโหขนส่งนี่แบบเหมือนโดนกล่องตัวนี้แพงมากด้วยนะคะ แพงกว่าตัวเมื่อกี้นะ อ๋อ ด้านในเป็น เป็นรูปเงินเหรียญเงินนะคะ แต่ว่าไม่กระดิกไม่ได้นะ เขย่าไม่ได้นะคะ อ๋อ แล้วเหรียญเงินเขามีเป็นหลายสกุล อ๋อ เดี๋ยวนะ ที่ฐานอันนี้ โอเค เบอร์ แปดสิบห้า ตรงกับใบเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่โดนพันธนาการด้วยโซ่นะคะ มากมายนะ แล้วก็เหมือนเป็นตัว เหมือนระเบิดอะ ที่เป็นนับเวลาถอยหลังอะ ไอ้โซ่ยาวๆตรงนี้น่าจะไปพันตรงคอนะคะ เหมือนต้องพันก่อนที่จะใส่หัว เออ แล้วเหรียญ มีหลายสกุลนะ ที่เราเห็นมีเยน มีดอลลาร์นะคะ มีปอนด์นะ ไม่รู้ว่ามีสกุลอื่นอีกไหมนะ มองไม่เห็นแล้ว และตัวเขียวๆนี่เป็นแผนที่โลกนะเพื่อนๆ คือตัวน้องอะนั่งอยู่บนลูกโลกนะคะ ถูกพันธนาการ พร้อมกับเวลาที่นับถอยหลังไปสู่ความหายนะทางด้านการเงิน ว่าตรงเมืองไทยโดนไอ้นี่บังนะคะ ออสเตรเลียเด่นมาก ถ้าพยายามแปลความหมายจากที่เมื่อกี้เห็นจากข้างกล่องนะคะ ที่ว่าทุกคนอยู่ในสตอมเดียวกันนะ ก็น่าจะหมายถึงว่า ทุกคนทุก ชาติทุกสกุลเงินก็คือเจอภาวะเหตุการณ์เดียวกันนะ ภาวะ ล่มสลาย ทางการเงิน อะไรแบบนี้ใช่ไหม หัวเขาก็เป็นแบบเสียบแล้วก็มีแม่เหล็กด้วยนะคะ แต่ว่าหัวแบบนี้หมุนไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นร่องพอดี ตัวนี้อย่างหนักจริงๆนะคะ วัสดุเขาจะเป็น พี ยู กับ พรีเมียมเรซินนะ ของที่มาด้วยก็จะเหมือนกันนะคะ มีพวงกุญแจหนึ่งอันกับที่เป็น ตัวพินที่ติดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะมีเหมือน โฆษณาอะไรสักอย่างนะคะ ภาษาจีนล้วนนะ แกะครบถ้วนทั้งสองกล่องแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดี ความหมายเด็ดนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า